แล้วก็ล่าสุดบิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าโดยบอกว่าแม้ว่าตอนนี้กำนันนกจะถูกขังอยู่ในเรือนจำการสืบสวนก็ยังคงดำเนินต่อไปวงจรปิดที่ยังกู้ไม่ครบก็ไม่ได้หนักใจเพราะตอนนี้เท่าที่มีพยานหลักฐานก็แน่นหนาพอที่จะบ่งชี้ได้ว่า
ครับ
กำนันนกคือคนสั่งการให้นายหน่องไปยิงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ากำลังเร่งดำเนินการตรงนี้อยู่และมั่นใจว่ากำนันนกจะได้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
อืม อืม
แต่นี่คือตำรวจพูดนะคะการตัดสินก็ต้องไปที่ศาลอีกทีนึงนะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการฮั้วประมูลโครงการต่างๆอันนี้กำลังตรวจสอบและหา ข้อมูลเพิ่มเติมต้องใช้เวลาในการขยายผลอีกระยะหนึ่งส่วนนายเด้งรปภของกำนันนกนะคะหรือนายชัชวาลใส่ไกลกระอายุสามสิบห้าปีล่าสุดก็ถูกจับมาเก็บ ดี เอ็น เอ รอยนิ้วมือพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะและพอสืบประวัติพบว่าเคยก่อเหตุยิงกันในผับที่ตำบลห้วยจระเข้อำเภอเมืองนครปฐมวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองตอนนั้นมีคนบาดเจ็บสองคนนะคะในส่วนของคนเจ็บ ซึ่งโดนกระสุนถากๆไปคือพันตำรวจโทวสินทร์นะคะยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะก็ทางยุติธรรมจังหวัดนครปฐมคุณสุกัญญาสัตนาโคได้มาแจ้งเรื่องของค่าตอบแทนความเสียหายซึ่งเห็นบอกว่าตอนแรกญาติๆของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากได้รับค่าตอบแทนค่าเยียวยาตรงนี้แต่ทางยุติธรรมก็ได้แจ้งไปแล้วว่าเป็นสิทธิ์ที่ควรจะได้รับนะคะก็ประสานกันเดี๋ยวดำเนินการกันต่อไป
อืม คือก็ได้ทั้งตัวของผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทางครอบครัวของสารวัตรสิวที่เสียชีวิตด้วยนะ
ค่ะ
คืออันนี้ก็เป็นค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญา
ค่ะ
นะฮะ
นะคะแล้วก็มีผู้กำกับสน.พญาไทพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรนะคะก็ได้มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะโดยบอกว่า จะชี้แจงไอ้ที่กล้องวงจรปิดเปิดเผยภาพออกมาว่าไม่ตรงกับที่ให้การทีแรกว่าเป็นคนเนี่ยที่พยายามจะช่วยเหลือพาคนเจ็บคนเสียชีวิตส่งโรงพยาบาลแต่กล้องวงจรปิดมันออกมาว่าไม่ใช่ล่าสุดนี้นักข่าวสังเกตเห็นว่าสีหน้าของผู้กำกับสน.พญาไทค่อนข้างเคร่งเครียดนะพยายามอธิบายภาพในกล้องวงจรปิดนะให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจตั้งสองชั่วโมงกว่าแล้วบอกยืนยันบอกว่าวันนั้นนะขับรถประกบท้ายรถที่เขาพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลจริงแต่หลงทางเลี้ยวผิดก็เลยเสียเวลาไปประมาณแปดนาทีเลยตามไปถึงช้าแล้วภาพที่โรงพยาบาลก็ปรากฏให้เห็นชัดเจนว่ามีภาพผมอยู่ที่นั่นนะคะส่วนในกล้องวงจรปิดที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วไม่ปรากฏภาพก็บอกว่ามันเป็นอีกมุมนึงมันมองไม่เห็นกล้องมันอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นเขานะคะเขาอ่ะช่วยเหลือคนเจ็บถามช่วยยังไงช่วยด้วยการสั่งการให้ลูกน้องเข้าไปช่วยนะคะเพราะก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีการยิงกันยังคิดว่าเป็นการยิงขึ้นฟ้าจนกระทั่งมีดาบตำรวจชนานัทมาบอกว่านายนายพี่สิวโดนยิงแล้วก็หันไปเห็นว่าสารวัตรสิวกำลังจะตกเก้าอี้แล้วจังหวะนั้นนะคะแต่ไม่เห็นว่าใครเป็นคนสั่งการนะไม่เห็นว่าใครเป็นคนสั่งการเพราะตอนนั้นเนี่ยคือพอปืนลั่นมาแล้วทุกคนแตกตื่นตกใจกันหมดเลยอ้าวแล้วข้อมูลที่บอกว่าเนี่ยมีตำรวจรีบหนีออกจากพื้นที่ไปกับผู้หญิงผู้กำกับสน.พญาไทบอกไม่ใช่ผมนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
เอออ่ะลองฟัง
นักข่าวก็ถามด้วยนะเออเนี่ย จะมีแบบพูดกับนักข่าวอีกไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวปืนลั่นใส่นักข่าวเนี่ยเจ้าตัวบอกไม่แล้วครับไม่แล้วครับกลัวแล้ว
กลัวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ค่ะ
ไม่มีไม่กล้าแล้วกลัวเห็นบางจังหวะ
ยิงเลยใช่ไหมครับ
บาง
เห็นชัดว่าเป็นหนองยิงไหมคะ
ใช่เห็นเห็นนัดที่เจ็ดมันห้าพักสองทั้งหมดเจ็ดนะ
อืม
ได้ยินไหมได้ยินไหมว่าใครเป็นคนสั่งอะไรเงี้ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินขับรถประกบคันท้ายไปครับครับ
อืม
ตามไปนานจากหลังที่ออกไปนานหรือยังครับ
เออผมไปหลงอยู่ตรงไอ้แยกพีทีนิดเดียวลูกน้องมันเลี้ยวผิดนะมีทางสิบตำรวจเขามีกล้องนะเรียบร้อย
อืม
ก็เลยก็เลยไปช้ากว่า
แต่ว่านิดเดียวแปดนาทีผมก็สั่งการลูกน้องนะสั่งการลูกน้องให้ให้แบบ แล้วก็คนก็เตรียมรถแล้วก็คนรถผมก็วนมารับผมนะครับแล้วก็จอดรออยู่ด้านหน้าประตูทางออก
แสดงว่าผู้กำกับเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ออกไปพร้อมกับผู้หญิงตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมโมนี่ต้องข่าวชี้แจงด้วยนะจะเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
ไม่มีไม่กล้าแล้วกลัวแล้ว
ส่วนผู้กำกับเบิ้ลพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ที่ยิงตัวตายในบ้านพักนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีภาพที่ยืนยันได้ว่านั่งรถกระบะ นะคะไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาลตั้งแต่แรกเลยนะคะ